สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ขนหัวลุกที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา มันเป็นเรื่องของโลงศพที่ไม่เคย ปิดฝาได้สนิท เรื่องมันเริ่มต้นที่หมู่บ้านเล็กๆแถบชายแดนชื่อว่าบ้านเนินหิน ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยรู้จักกันดี และก็รู้จักเรื่องเล่าสยองขวัญที่เล่าต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเรื่องของยายมา ผู้หญิงแก่ที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ย้ายมาเป็นคนดุร้าย เอาแต่ใจ และเป็นที่หวาดกลัวของคนทั้งหมู่บ้าน ตอนที่ยายมาเสียชีวิต ชาวบ้านก็ช่วยกัน จัดงานศพอย่างสมเกียรติ แต่ปัญหาเริ่มขึ้น ตอนที่พวกเขาพยายามจะปิดฝาโลง ไม่ว่าจะพยายามยังไง ฝาโลงก็ปิดไม่ลง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างขัดขวางเอาไว้ ตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นเพราะโลงมันเล็กไป แต่หลังจากที่ลองเปลี่ยนโลงใหม่ถึง3 ครั้ง ปัญหาก็ยังคงอยู่ ทุกคนเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ เพราะเชื่อกันว่ามันเป็นอาถรรพ์ คืนนั้นทั้งคืน ชาวบ้านผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเฝ้าศพ ยายมา พวกเขาหวาดกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าปล่อยให้ศพอยู่ในโลงที่ไม่ปิดฝาตามลำพัง จนกระทั่งรุ่งเช้า พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทำพิธีทางไสยศาสตร์ เพื่อขอให้วิญญาณยายมายอมสงบ หมอผีที่เก่งที่สุดในละแวกนั้นถูกเชิญมาทำพิธี เขาใช้เวลาทั้งวันในการสวดมนต์และทำพิธีต่างๆ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล ฝาโลงก็ยังคงปิดไม่ลง หมอผีบอกว่า วิญญาณยายมายังคงยึดติดอยู่กับโลกนี้ และไม่ยอมไปไหนง่ายๆ เขาแนะนำให้ชาวบ้านปล่อยฝาโลงไว้แบบนั้น และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ยายมาอย่างสม่ำเสมอ ชาวบ้านทำตามคำแนะนำของหมอผี พวกเขาจัดงานทำบุญใหญ่และอุทิศส่วนกุศลให้ยายมาทุกปี แต่ถึงอย่างนั้น เรื่องราวแปลกๆก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ มีคนบอกว่า พวกเขาได้ยิน เสียงยายมาร้องครวญครางในตอนกลางคืน บางคนก็เห็นเงาตะคุมๆ เดินวนเวียนอยู่รอบๆบริเวณที่ฝังศพ หลายปีผ่านไป เรื่องราวของโลงศพที่ไม่เคยปิดฝาได้ สนิทก็ค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน จนกระทั่งมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเดินทางมาอย่างบ้านเนินหิน พวกเขาได้ยินเรื่องเล่าของยายมา และ ตัดสินใจที่ จะไปพิสูจน์ ความจริง นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางไปยังป่าช้าเก่าแก่ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้าน พวกเขาเดินตามหาหลุมศพของยายมา จนกระทั่งในที่สุดก็เจอ หลุมศพของยายมาอยู่ในสภาพถลุดถม มีหญ้าขึ้นรกปกคลุม แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาสะดุดใจก็คือ โลงศพ ที่วางอยู่บนหลุมนั้น ฝาโลงเปิดอ้าอยู่ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ตัดสินใจที่จะเปิดโลงศพดู สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนถึงกับเข่าอ่อน ภายในโลงศพนั้นว่างเปล่า ไม่มีศพของยายมาอยู่เลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของยายมาก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของยายมาไม่ได้ไปไหน แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน และ รอคอยที่จะกลับมาแก้แค้น มีคนบอกว่า ถ้าใครก็ตามที่บังเอิญเดินผ่านหลุมศพของยายมาในตอนกลางคืน จะต้องได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และความอาฆาต เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้ง ความเชื่อและความศรัทธาก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ และบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ สิ่งที่เราไม่รู้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องเล่าในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องต่อไป ระวังเสียงกระซิบข้างหู อาจเป็นเสียงของยายมา อย่าลืมนะครับทุกคนคืนนี้ก่อนนอน ลองสำรวจดูรอบๆตัวเองให้ดี บางทีย้ายมาอาจจะกำลังจ้องมองคุณอยู่ก็เป็นได้